ที่จะขายในประเทศ ล็อตไหนที่จะส่งออกนะอย่าไปรวมล็อตแล้วก็กลายเป็นว่ามันไม่มีของที่จะส่งออกแล้วก็ขอขอ หนังสือรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าไม่ได้เนี่ยแบ่งแยกให้ชัดเจน ล็อตไหนที่จะส่งออกก็ขอหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าจากผู้ผลิตแล้วแล้วก็เอาไปส่ง ส่งให้กับผู้นำเข้าเพื่อใช้สิทธิ์ในประเทศเพื่อนบ้านได้ทันที นอกจากนี้สิ่งที่อำนวยความสะดวกที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ กรมการค้ากรมการค้าต่างประเทศเนี่ย ก็ได้มีโครงการที่จะจัดทำเอ่อ Self Certification ก็คือการรับรองตนเองในกรณีของออกออกหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดฟอร์มดี ผู้ผลิตรายใด ที่รู้ ที่ มีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้าแล้วมาขึ้นทะเบียนกับกรมการค้าต่างประเทศว่าจะเป็นผู้ส่งออกจะออกหนังสือรับรองด้วยตัวเองเนี่ยท่านก็ เมื่อท่านส่งออกเนี่ยท่านออกหนังสือรับรองของบริษัทท่านด้วยตัวเองได้เลยไม่ต้องมาขอที่กรมการค้าต่างประเทศ จะลดภาระลดต้นทุนลดเวลาค่าใช้จ่ายต่างๆลงได้เป็นจำนวนมากนะ ซึ่งจะช่วยให้การใช้สิทธิ์เนี่ยมันสะดวกมากขึ้น อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ ที่ที่เราพยายามกระตุ้นแล้วก็หวังว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในกลุ่มประเทศอาเซียน ใหม่ พม่าลาวกัมพูชาเวียดนามเนี่ยอัตราภาษีจะลงมาเป็นศูนย์ทันศูนย์ในปีห้าแปดเนี่ย ผู้ประกอบการค้าชายแดนเนี่ยจะหันมาใช้สิทธิ์กันมากขึ้น เนี่ยแล้วอีกประการหนึ่งคือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเมื่อเป็นอาเซียนแล้วเนี่ย การค้าของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะเข้าระบบมากขึ้นนะ พม่าที่แต่ก่อนเนี่ย ทางศุลกากรเขาจะไม่ค่อยได้อยู่ตามชายแดนเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะเข้มงวดชายแดนมากขึ้นเนี่ย การลักลอบการค้านอกระบบที่ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ย ก็จะค่อยๆหมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะใช้สิทธิ์ภายใต้อาเซียนให้เต็มที่ ครับ มีคำถามอีกไหมครับขอเชิญสอบถามได้นะฮะ เพิ่มเติมได้ครับ
งั้นขอถามเพิ่มเติมนะคะ อย่างเรื่องของเอ่อการค้าผ่านแดนเอ่อกับมณฑลกวางสีใช่ไหมคะ
เอ่อเราเราได้ทับทุกมณฑลนะอยู่ที่ว่าช่องทางของเราอยู่ตรงไหนถ้าหากว่าผ่านลาวไปไปผ่านเวียดนามไปจีนเนี่ยเราจะไปทะลุออกมณฑลกวางสีของจีนแต่ปลายทางของสินค้าเนี่ยจะเป็นมณฑลกวางตุ้ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นมณฑลที่ร่ำรวยที่สุดของจีน
ค่ะ
ส่วนที่ที่เราออกทางทางเชียงรายเนี่ยเราจะตรงไปที่มณฑลยูนาน
อ๋อ
บางส่วนก็ขึ้นไปเสฉวนคราวนี้ถามว่าทำไม ถ้าเราออกออกที่เชียงรายไปเข้ายูนานแล้วเนี่ยเราจะไปกวางสีไปกวางตุ้งต่อเนี่ย ได้ไหม ถนนมีแต่ว่าในจีนเนี่ยตั้งแต่มณฑลกวางสีกับมณฑลเอ่อเอ่อเชื่อถนนที่เชื่อมระหว่างมณฑลกวางสีกับมณฑลกวางตุ้งเนี่ย ภูเขาค่อนข้างจะเยอะมาก แนวเขาสลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นการขนส่งผ่านเส้นทางนั้นน่ะต้นทุนค่าขนส่งมันจะสูงมาก ในทางปฏิบัติเขาจะไม่ไม่นิยม เขาก็คือถ้าหากว่าจะออกจุดไหนเขาอย่าไปปลายทางที่จุดนั้น ถ้าออกเชียงรายก็คือไป ไปยูนานแต่ถ้าต้องการออกไปกวางสีไปกวางตุ้งเนี่ย จะออกทางเวียดนามสะดวกกว่า เพราะผ่านเวียดนามไปกวางสีเนี่ยแทบจะไม่มีภูเขา ฮะ
เอ่อคราวนี้คราวนี้ได้ทราบมาว่ากฎระเบียบของแต่ละมณฑลในจีนเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปใช่ไหมคะคราวนี้เอ่อไม่ทราบว่าทางประเทศไทยเนี่ยได้มีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบของแต่ละมณฑลไว้
ครับ
มากน้อยเพียงใดอะค่ะ
อืมอันนี้เอ่อ
คือคือถ้าไม่มีเราจะได้เป็นหัวข้อวิจัยอะไรประมาณนี้
เข้าใจว่า เอ่อตัวนี้น่าจะกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะซึ่งเขาเขาเป็นหน่วยงานที่เจรจาโดยตรงเนี่ยเขา
ค่ะ
มีการศึกษากันบ้างบ้างแล้วนะเพียงแต่ว่าผลการศึกษาออกมาเผยแพร่ยังไงเนี่ยยัง ยังไม่เอ่อยังไม่แน่ใจว่าจะเผยแพร่ได้มากน้อยแค่ไหน
คือไม่เป็นไรถ้าไม่มีก็เราจะได้เขียนเป็นหัวข้อวิจัยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะแต่ว่า แต่ว่าคือปัญหาของจีนก็คือแต่ละมณฑลเนี่ยเขาออกกฎหมายเองได้ ผู้ว่ามณฑลเนี่ยเขามีอำนาจสิทธิ์ขาด ใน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 มณฑลเขามากเก็บภาษีอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเขาเก็บนู่นเก็บนี่ เมื่อสินค้าเราเข้าไปเนี่ยเข้าไปหนึ่งมณฑลมันจะเหมือนกับเข้าไปหนึ่งประเทศ มีที่เขา รวมกันรวมกันจริงๆคือหนึ่งภาษีศุลกากร อัตราเดียวกันทั่วประเทศสองก็คือมาตรการสุขอนามัย จีนตั้ง เอ คิว เอส ไอ คิว มาตรวจสอบสินค้าเป็นมาตรการเดียวกันทั่วประเทศซึ่งเข้มงวดมาก สินค้ากว่าจะผ่าน เอ คิว เอส ไอ คิว ไปได้เนี่ยค่อนข้างจะยาก นะ ครับ
ใช่ค่ะ คำถามค่ะ ท่านไหนมีคำถามอีกไหมคะ
มีคำถาม เพิ่มเติมไหมครับหรือใครที่สนใจที่จะไป ขยายตลาดการค้าในประเทศเพื่อนบ้านนะฮะทางกรมการค้าต่างประเทศก็ยินดีที่จะรับสมัครเข้าร่วมคณะผู้แทนการค้าไปนะฮะโดยที่ เราจะประกาศ ช่วงก่อนที่จะเดินทางว่าเป้าหมายสินค้าประเภทไหนที่เราจะนำคณะผู้แทนไปเพื่อว่าเราจะได้คัดเลือก แล้วก็นัดหมายผู้ประกอบการนำเข้าของประเทศเพื่อนบ้านให้มาเจรจาตรงกับสินสินค้าชนิดเดียวกันกับเราคือมีผู้ซื้อมามามาเจรจากับเราได้เนี่ยเราจะได้ ได้ประโยชน์จากการเดินทางไปเจรจาอย่างเต็มที่นะฮะ
ขอถามอีกข้อหนึ่งนะคะ
ครับ
คือสมมุติว่าอยากจะเข้าร่วม งาน Thailand Week นะคะในฐานะผู้ผลิตหรือว่าผู้ที่อยากจะส่งออกเงี้ย ทางกรมมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกอย่างไรนะคะ
ทางกรมส่งเสริมอันนี้เป็นเป็นการจัดของกรมส่งเสริมการส่งออกซึ่งกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเขาจะให้ไปลงชื่อเป็นเป็นสมาชิก แจ้งความจำนงว่าจะขอขอไปจัดงานแสดงสินค้า ที่ประเทศไหน เท่าที่พระทราบเนี่ย สำหรับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคิวค่อนข้างจะเยอะมากคือลง list รายชื่อ waiting list เนี่ยยาวยาวมากเพราะว่าคือสินค้าไทยไปเนี่ยมันขายได้แน่ๆ แล้วขายหมดทุกครั้งเพราะฉะนั้นคนที่ไปเนี่ยเขาก็อยากจะไปต่อเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับในประเทศที่อยู่ห่างไกลนะเราขนไปไม่รู้จะขายได้ได้หรือเปล่านะแต่ประเทศเพื่อนบ้านนี่ สินค้าไทยนี่เขารู้จักดีฮะเขาเขาน่าจะชอบ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องรีบไปไปเข้าคิวก่อนหน่อยแล้วก็รอเวลารอรอ รอเวลาหน่อยอาจจะคิวยาวสักนิดหนึ่งนะฮะ
และนี่แหละค่ะเป็นคำแนะนำดีๆนะคะจากคุณไพโรจน์ปฐมวัฒน์ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ หัวข้อดีๆค่ะท่านค่ะเดี๋ยวอยู่ด้านบนด้วยกันก่อนนะคะเพื่อรับมอบของที่ระลึกค่ะจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพีรธรบุญยรัตพันธ์นะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายจัดการทรัพย์สินรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยประชาคมอาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ถือว่าได้ความรู้นะคะกันแบบเต็มอิ่มเลยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมคะ ต้องขอบคุณทุกๆคำถามด้วยทำให้หลายคนได้จุดประกายว่าถ้าฉันมีสินค้าเดี๋ยวไปขอกรมการค้าต่างประเทศเอาสินค้าไปจัดแสดงโชว์ยังต่างประเทศนะคะ
Feels like flying. I close my eyes. Oh God, I think I'm falling.